ในโลกแห่งความมืดมิดของศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มีหญิงหนึ่งที่ชื่อของเธอกลายเป็นตำนานแห่งความสยดสยองที่ลั่นลือสะเทือนหัวใจมนุษย์มาจนถึงทุกวันนี้ เธอคือ Elizabeth Báthory นางเอกผู้มีเลือดขุนนางไหลเวียนในร่างกาย แต่กลับกลายเป็นปีศาจร้ายที่โหดเหี้ยมเกินกว่าจินตนาจะหาคำตอบใดมาอธิบาย เธอได้รับฉายาว่า Blood Countess หรือนางเขาแห่งเลือด เพราะเชื่อกันว่าเธอได้สังหารหญิงสาวไร้เดียงสาจำนวนมากมหาศาลเพื่อใช้เลือดของพวกเธอในการรักษาความงามและความเยาว์วัย เรื่องราวของเธอเป็นเสมือนฝันร้ายที่ยังคงหลอกหลอนจิตใจมนุษย์ผสมผสานระหว่างความโหดร้าย ความหลงใหลในความงาม และอำนาจที่เน่าเฟะ สวัสดีครับ ผมเวียงเจ้าแองเจโล รายการที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวจากทั่วมุมโลกไม่ว่าจะเป็นความน่ากลัวหรือเรื่องเล่าต่างๆ วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อชีวประวัติ Elizabeth Báthory นางเอกแห่งความโหดเหี้ยม เชิญรับฟังอย่างมีสติกันนะครับ การเกิดและวัยเด็กในปราสาทแห่งความมืดมิด Elizabeth Báthory เกิดขึ้นมาในโลกวันที่ เจ็ด สิงหาคม คศ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ณ ปราสาทในฮังการี เธอมาจากตระกูลบาโทลี ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลขุนนางที่มีอำนาจและความมั่งคั่งมากที่สุดในยุโรปตะวันออก บิดาของเธอคือจอร์จบาโทลีและมารดาของเธอแอนนาบาโทลี ซึ่งทั้งคู่ล้วนมีเลือดขุนนางชั้นสูงไหลเวียนในร่างกาย ตระกูลบาโทลีมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและเต็มไปด้วยอำนาจทางการเมือง พวกเขาเป็นเจ้าของที่ดินกว้างใหญ่ไพศาลและปราสาทหลายแห่งกระจายอยู่ทั่วฮังการีและทรานซิลเวเนีย แต่ในเลือดของตระกูลนี้ก็มีเงาสีดำแห่งความผิดปกติและความโหดเหี้ยมแฝงอยู่ด้วย ญาติพี่น้องหลายคนในตระกูลมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดและรุนแรง บางคนมีอาการทางจิตที่ผิดปกติ บางคนติดยาเสพติด และบางคนก็มีความโหดเหี้ยมเกินขอบเขตของมนุษย์ธรรมดาที่จะเป็น วัยเด็กของ Elizabeth ผ่านไปในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหรูหรา แต่ก็มืดมิดในเวลาเดียวกัน เธอได้รับการศึกษาที่ดีตามมาตรฐานของขุนนางในยุคนั้น เรียนรู้ภาษาหลายภาษารวมถึงภาษาละติน เยอรมัน และฮังการี เธอได้เรียนรู้ศิลปะวรรณกรรม และดนตรี แต่สิ่งที่เธอได้เรียนรู้มากที่สุดกลับเป็นเรื่องของอำนาจ และการใช้ความรุนแรงเพื่อควบคุมคนอื่น ตั้งแต่เด็กเธอก็แสดงสัญญาณของความโหดเหี้ยมที่ไม่ธรรมดา มีเรื่องเล่าว่าเธอชอบทรมานสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ และมีความสุขอย่างแปลกประหลาดเมื่อเห็นเลือดและความเจ็บปวดบางครั้งเธอจะจับนกตัวเล็กๆมาถอนขนและปีกลงอย่างเย็นชา เพื่อดูการดิ้นรนของพวกมันในการเอาชีวิตรอด หรือจับหนูมาผ่าท้องเพื่อดูอวัยวะภายในขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่ในช่วงวัยรุ่นและการแต่งงานที่เปลี่ยนชะตากรรม เมื่อ Elizabeth อายุได้ สิบห้า ปี พ่อแม่ของเธอได้จัดการงานแต่งให้กับเฟอเรนซ์ นาดัสดีซึ่งเป็นขุนนางหนุ่มจากตระกูลที่มีอำนาจไม่แพ้กัน เฟอเรนซ์มีชื่อเสียงในฐานะนักรบที่กล้าหาญและโหดเหี้ยมในสนามรบ เขาได้รับฉายาว่า Black Knight หรืออัศวินดำ เพราะความโหดร้ายของศัตรูของเขาต่อศัตรู การแต่งงานระหว่าง Elizabeth และเฟอเรนซ์จัดขึ้นในปีคศ หนึ่งพัน พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่ปราสาทวารานอฟในสโลวาเกีย งานแต่งนี้เป็นหนึ่งในงานที่ยิ่งใหญ่และหรูหราที่สุดในยุคนั้น มีขุนนางและบุคคลสำคัญจากทั่วยุโรปตะวันออกมาร่วมงานด้วย แต่สิ่งที่ไม่มีใครทราบในขณะนั้นคือการแต่งงานครั้งนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานอันสยดสยองที่กำลังจะเริ่มขึ้น เฟอเรนซ์เป็นผู้มีอิทธิพลอย่างมากต่ออลิซาเบธ เขาไม่เพียงแต่เป็นสามีเท่านั้น แต่ยังเป็นครูสอนในเรื่องของความโหดเหี้ยมและการทรมาน เฟอเรนซ์มีความชำนาญในการสอบสวนนักโทษด้วยวิธีการทรมานที่โหดร้าย และเขาได้ถ่ายทอดความรู้เหล่านี้ให้กับภรรยาของเขา อลิซาเบธได้เรียนรู้เทคนิคการทรมานที่หลากหลาย ตั้งแต่การใช้เครื่องมือทรมานแบบดั้งเดิม ไปจนถึงวิธีการที่ประณีตและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น หลังจากแต่งงานคู่สามีภรรยาได้ไปอาศัยอยู่ที่ปราสาทคาชิตในสโลวาเกีย ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง และมีลักษณะที่มืดมิดน่าหวาดกลัว มีห้องใต้ดินมากมาย และทางเดินลับที่เชื่อมต่อไปยังส่วนต่างๆของปราสาท ห้องเหล่านั้นกลายเป็นสถานที่ทรมานและสังหารของอลิซาเบธในภายหลัง ช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ความโหดเหี้ยม ระหว่างที่เฟอเรนซ์ออกไปรบในสงครามต่างๆ อลิซาเบธก็ได้รับหน้าที่ในการดูแลปราสาทและที่ดินของครอบครัว เธอแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้ปกครองที่เข้มงวดและโหดเหี้ยมมาก เธอไม่เพียงแต่ลงโทษข้าราชการและคนทำงานที่ผิดเท่านั้น แต่ยังสร้างระบบการลงโทษโหดร้ายและแปลกประหลาด เมื่อเฟอเรนซ์กลับจากสงคราม เขาจะเล่าเรื่องราวการรบและวิธีการทรมานศัตรูให้อลิซาเบธฟัง เธอฟังเรื่องเหล่านี้ด้วยความตื่นเต้นและความสนใจเป็นอย่างมาก บางครั้งเธอจะขออนุญาตให้เข้าไปดูการสอบสวนนักโทษในห้องใต้ดิน และค่อยๆเรียนรู้เทคนิคต่างๆจากเฟอเรนซ์จนกระทั่งเธอเองก็เริ่มมีส่วนในการทรมาน การที่อลิซาเบธไม่มีบุตรในช่วงแรกๆของการแต่งงานทำให้เธอมีเวลาว่างมากขึ้นที่จะหมกมุ่นกับกิจกรรมอันมืดมิดเหล่านี้ เธอเริ่มทดลองวิธีการทรมานใหม่ๆกับคนรับใช้และชาวนาในที่ดินของเธอ เริ่มต้นจากการลงโทษด้วยการตีด้วยไม้หรือแส้ไปจนถึงการใช้เครื่องมือทรมานที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นในช่วงปลายชีวิตของเฟอเรนซ์และจุดเปลี่ยนของอลิซาเบธ เฟอเรนซ์ นาดาตีเสียชีวิตในปีคศหนึ่งพันหกร้อยสี่ เมื่อสิริอายุได้ สี่สิบเจ็ด ปี สาเหตุนั้นไม่แน่นอน แต่เชื่อกันว่าเขาป่วยเป็นโรคที่ไม่ทราบสาเหตุ บางแหล่งข้อมูลอ้างว่าเขาถูกวิญญาณร้ายสาปแช่งเพราะความโหดเหี้ยมของเขา ในขณะที่บางแหล่งก็กล่าวว่าเขาถูกวางยาพิษ การเสียชีวิตของเฟอเรนซ์เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของอลิซาเบธ ในช่วงแรกเธอโศกเศร้าเป็นอย่างมาก แต่โศกเศร้านั้นกลับกลายเป็นความโกรธแค้นและความต้องการแก้แค้นโลกที่เอาสามีที่รักของเธอไป เธอเริ่มเชื่อว่าสามีของเธอถูกสังหาร และเธอต้องแก้แค้นให้ได้ หลังจากเป็นม่าย อลิซาเบธก็ได้รับอิสรภาพเต็มที่ในการทำสิ่งที่เธอต้องการ เธอไม่ต้องรายงานให้ใครฟัง ไม่ต้องปรึกษาใครก่อนตัดสินใจ และไม่มีใคร คอยควบคุมพฤติกรรมของเธอ อิสรภาพนี้กลายเป็นสิ่งที่น่าอันตรายที่สุดสำหรับคนรอบข้างเธอ เธอเริ่มหมกมุ่นกับความงามและความเยาว์วัยมากยิ่งขึ้น เมื่ออายุเข้า สี่สิบ Elizabeth เริ่มกลัวความแก่และการสูญเสียความงาม เธอใช้เงินจำนวนมหาศาลในการซื้อเครื่องสำอางและยาบำรุงต่างๆ จากหมอผู้หญิงและนักเล่นแร่แปรธาตุ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเธอได้ การเสียชีวิตและจุดจบของตำนาน หลังจากถูกผู้คุมขังในปราสาทแคติกเป็นเวลา สี่ ปี Elizabeth Báthory เสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปีคศ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ ในห้องที่เธอถูกขังอยู่ เธอเสียชีวิตตอนอายุ ห้าสิบสี่ ในช่วงวันสุดท้ายของชีวิต เธอเป็นโรคทางจิตที่รุนแรงมาก พูดคุยกับสิ่งที่มองไม่เห็น กรีดร้องในยามค่ำคืน และปฏิเสธที่จะรับประทานอาหาร การเสียชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความลึกลับ ผู้คุมบอกว่าเธอถูกพบนอนหงายอยู่บนพื้นห้อง มือทั้งสองข้างกุมแน่น เมื่อคลี่มือออกพบเลือดแห้งและเล็บที่หักหลิบนผนังห้องมีรอยขีดข่วนเป็นลายต่างๆ ที่เธอขีดด้วยเล็บบางรอยดูเหมือนคำต่างๆในภาษาละติน แต่ก็ไม่มีใครแปลได้ ร่างกายของ Elizabeth ถูกฝังอยู่ในสุสานของครอบครัวบาโทลีแต่มีข่าวลือว่าหลังจากฝังไปแล้วเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมาย ชาวบ้านในละแวกนั้นรายงานว่าเห็นแสงไฟสีแดงลอยขึ้นจากหลุมฝังศพในยามค่ำคืน และได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงในกลางคืน ในที่สุดครอบครัวจึงตัดสินใจย้ายร่างเธอไปฝังในสถานที่ลับที่ไม่มีใครทราบ บางคนเชื่อว่าเธอถูกฝังอยู่ในป่าลึก บางคนเชื่อว่าเธอถูกเผาและโปรยขี้เถ้าลงในแม่น้ำ ความจริงของการจัดการศพของเธอก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครรู้จนถึงทุกวันนี้ ความโหดเหี้ยมและเรื่องส่วนตัวอันมืดมิด การเริ่มต้นของความบ้าคลั่งแห่งเลือด เรื่องราวของความโหดเหี้ยมของ Elizabeth เริ่มต้นขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปหลังจากการเสียชีวิตของสามีเธอ เธอเริ่มจากการลงโทษคนรับใช้ที่ทำผิดด้วยวิธีการที่โหดเหี้ยมเกินความจำเป็น การที่หญิงสาวคนหนึ่งทำแจกันแตกโดยไม่ตั้งใจ Elizabeth ก็สั่งให้ถูกตีด้วยแส้จนเลือดไหล แต่การลงโทษที่เจ็บปวดของคนรับใช้กลับทำให้ Elizabeth รู้สึกถึงความสุขและความพึงพอใจอย่างแปลกประหลาด เธอเริ่มสังเกตเห็นว่าเมื่อเธอเห็นเลือดไหลของผู้อื่น เธอจะรู้สึกตื่นเต้นและมีพลังชีวิตเพิ่มขึ้น สิ่งนี้ทำให้เธอเริ่มหาเหตุผลต่างๆ เพื่อลงโทษคนรับใช้บ่อยขึ้น เหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลง Elizabeth จากผู้ปกครองที่โหดเหี้ยมไปเป็นฆาตกรต่อเนื่องเกิดขึ้นในคืนหนึ่งเมื่อเธออายุ สี่สิบสี่ ปี เธอกำลังแต่งตัวเพื่อไปงานเลี้ยงของขุนนางคนหนึ่ง เด็กสาวคนรับใช้ที่กำลังหวีผมให้เธอเผลอใช้แรงไปหน่อยจนทำให้ Elizabeth รู้สึกเจ็บด้วยความโกรธ Elizabeth หันไปตบหน้าเด็กสาวอย่างแรงกรงเล็บที่ยาวและแหลมของเธอข่วนใส่ใบหน้าของเด็กสาวทำให้เกิดรอยแผลยาวและเลือดไหลออกมาหยดเลือดหยดนั้นลงบนมือของ Elizabeth และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้เธอเชื่อว่าได้ค้นพบความลับแห่งการรักษาความเยาว์วัย Elizabeth สังเกตว่าผิวหนังบนมือของเธอที่มีเลือดของเด็กสาวนั้นหยดลงดูเรียบเนียนและอ่อนเยาว์ขึ้น เธอเชื่อว่าเลือดของหญิงสาวผู้บริสุทธิ์สามารถรักษาความงามและความเยาว์วัยได้ ความเชื่อนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสังหารที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังจากการค้นพบเรื่องราวของเลือดที่ใช้รักษาความงาม อลิซาเบธเริ่มวางแผนอย่างเป็นระบบในการหาเหยื่อ เธอไม่สามารถสังหารคนรับใช้ในปราสาทได้บ่อยเกิน เพราะจะทำให้เกิดความสงสัย ดังนั้นเธอจึงคิดวิธีการในการหาเหยื่อ อลิซาเบธใช้วิธีการหลอกล่อหญิงสาวจากครอบครัวชาวนา ด้วยการสัญญาว่าจะให้งานที่ดีในปราสาท เธอส่งคนไปตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อประกาศว่าปราสาทต้องการคนรับใช้ใหม่ และจะให้ค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อ หญิงสาวยากจนจำนวนมากจึงสนใจและเดินทางมายังปราสาทโดยไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับไปอีกหรือไม่ นอกจากนี้อลิซาเบธยังใช้เหตุผลเรื่องการศึกษาในการหลอกล่อเหยื่อ เธอประกาศว่าต้องการให้หญิงสาวจากครอบครัวขุนนางมาเรียนมารยาทและกิริยาบถของสุภาพสตรีที่ปราสาท พ่อแม่หลายคนเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับลูกสาว จึงส่งลูกมาไว้ที่ปราสาท แต่สิ่งที่ลูกสาวเหล่านั้นได้เรียนรู้กลับเป็นบทเรียนสุดท้ายของชีวิต อลิซาเบธมีผู้ช่วยหลายคนในการดำเนินการแผนการชั่วร้ายของเธอ หนึ่งในคนสำคัญที่สุดคือโดโรธยาเซนเจตหรือที่เรียกกันว่าดอกาผู้หญิงแก่ที่เป็นนางแม่มดและผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์คาถา ดอกาเป็นคนที่สนับสนุนความเชื่อของอลิซาเบธเรื่องพลังของเลือดหญิงสาว และช่วยคิดวิธีการทรมานและการสังหารใหม่ๆ อีกคนหนึ่งคืออิโรนาโจหรือเฮเลนาโจ พี่เลี้ยงส่วนตัวของอลิซาเบธที่ติดตามเธอมาตั้งแต่เด็ก เฮเลนารู้ความลับทุกอย่างของอลิซาเบธและช่วยปกปิดการกระทำต่างๆ เธอเป็นคนที่ช่วยล่อลวงเหยื่อและจัดการกับศพหลังจากการสังหาร วิธีการทรมานที่โหดเหี้ยมเกินจินตนาการ Elizabeth Báthory มีความหลากหลายและความโหดเหี้ยมเกินกว่าจะบรรยายได้ด้วยคำพูด เธอไม่เพียงแต่ต้องการเลือดของเหยื่อเท่านั้น แต่ต้องการเห็นความทุกข์ทรมานและความเจ็บปวดของเธอด้วย วิธีการที่เธอใช้บ่อยที่สุดคือการใช้เข็มและลิ่มเหล็กขนาดเล็กจิ้มเข้าไปในผิวหนังของเหยื่อ เธอจะเริ่มจากปลายนิ้วมือและเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนขึ้นตามแขนและขา การจิ้มแต่ละครั้งจะทำให้เกิดเลือดออกเล็กน้อย และอลิซาเบธจะรอให้เลือดหยดลงในชามหรือแก้วที่เธอเตรียมไว้ เมื่อเหยื่อเริ่มอ่อนแรงจากการสูญเสียเลือด อลิซาเบธจะใช้วิธีการที่โหดเหี้ยมมากขึ้น เธอจะใช้คีมและที่คีบเล็บเพื่อถอนเล็บมือและเล็บเท้าออกทีละซี่ บางครั้งเธอจะเผาเล็บด้วยเทียนก่อนแล้วถอนออกเพื่อให้เกิดความเจ็บปวดมากยิ่งขึ้น สำหรับเหยื่อที่เธอต้องการทรมานเป็นพิเศษ เธอจะใช้วิธีการที่เรียกว่าการอาบน้ำแข็ง เธอจะสั่งให้คนรับใช้เทน้ำเย็นจัดใส่เหยื่อในฤดูหนาว จากนั้นจะพาเหยื่อออกไปนอนบนหิมะ ทำให้ร่างกายของเหยื่อค่อยๆแข็งตายไปทีละส่วน อลิซาเบธจะนั่งดูและนับเวลาจนกว่าเหยื่อจะหยุดหายใจ อีกวิธีหนึ่งที่เธอชื่นชอบคือการใช้กรงเหล็ก ซึ่งเป็นกรงขนาดเล็กที่ทำจากเหล็กแหลมคม เธอจะขังเหยื่อไว้ในกรงนี้และแกว่งไปแกว่งมาทำให้ร่างกายของเหยื่อถูกแทงและข่วนด้วยหนามเหล็กจนเลือดไหลออกมา Elizabeth จะวางภาชนะไว้ด้านล่างเพื่อรองรับเลือดที่หยดลงมา บางครั้งเธอจะใช้วิธีการที่เรียกว่าการเต้นรำแห่งความตาย เธอจะผูกเชือกรอบคอของเหยื่อและค่อยๆรัดให้แน่นขึ้นทีละน้อยจนกว่าเหยื่อจะเริ่มขาดอากาศหายใจ แต่เธอจะไม่ให้เหยื่อตายทันที แต่จะคลายเชือกให้เหยื่อหายใจ ได้ชั่วครู่ แล้ววนซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆ จนกว่าจิตใจของเหยื่อจะแตกสลาย พิธีกรรมอาบเลือดและความเชื่อเรื่องความงาม สิ่งที่ทำให้ Elizabeth Báthory กลายเป็นตำนานที่สยดสยองที่สุดคือพิธีกรรมการอาบเลือดของเธอ หลังจากที่เธอได้เลือดจากเหยื่อแล้ว เธอจะนำเลือดนั้นมาใช้ในพิธีกรรมความงามของเธอ อลิซาเบธเชื่อว่าเลือดของหญิงสาวผู้บริสุทธิ์มีพลังในการรักษาความงามและความเยาว์วัย เธอจะเติมเลือดลงในอ่างอาบน้ำและแช่ตัวอยู่ในนั้นเป็นเวลานาน ขณะแช่ตัวในเลือด เธอจะทำสมาธิและสวดมนต์ภาษาละตินที่ดอก้าสอนให้ นอกจากการอาบเลือดแล้ว อลิซาเบธยังใช้เลือดทาหน้าและร่างกายของเธอ เธอเชื่อว่าการทาเลือดสดๆบนผิวหนังจะช่วยทำให้ผิวแข็งแรงและอ่อนเยาว์มากขึ้น บางครั้งเธอจะผสมเลือดกับสมุนไพรต่างๆ ที่ดอก้าเตรียมมาให้เช่น ดอกกุหลาบ ใบโอ๊ก และรากแมนเดกเพื่อเพิ่มพลังของเลือด อลิซาเบธมีความเชื่อที่แปลกประหลาดว่าเลือดของเหยื่อแต่ละคนมักจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เลือดของหญิงสาวที่สวยงามจะสามารถรักษาความงาม เลือดของผู้หญิงสาวที่ฉลาดจะช่วยให้เธอฉลาดขึ้น และเลือดของหญิงสาวที่บริสุทธิ์จะช่วยชำระล้างบาปของเธอได้ เธอมีบันทึกรายละเอียดของเหยื่อแต่ละคน เขียนไว้ในสมุดลับ รวมถึงอายุความงาม ชื่อ และสีของเลือด เธอจะจัดประเภทเลือดและใช้เลือดแต่ละประเภทสำหรับจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน เลือดจากเหยื่อที่อายุน้อยที่สุดจะถูกเก็บไว้สำหรับพิธีกรรมพิเศษในคืนพระจันทร์เต็มดวง ห้องใต้ดินแห่งความสยดสยองและเครื่องมือทรมาน ภายใต้ปราสาทมีห้องใต้ดินหลายห้องที่ถูกดัดแปลงให้เป็นห้องทรมานและสังหาร ห้องเหล่านี้ตั้งลึกลงไปในปราสาทห่างจากส่วนที่คนทั่วไปเข้าถึงได้ทำให้เสียงกรีดร้องของเหยื่อไม่ดังออกไปภายนอก ห้องหลักที่อลิซาเบธใช้สำหรับการทรมานมีขนาดใหญ่และมีเพดานสูง หนังทำจากหินหนาและมีหน่วงเหล็กติดไว้สำหรับล่ามมือและขาของเหยื่อ บนผนังแขวนเครื่องมือทรมานมากมาย รวมถึงแส้ คีม ที่คีบ และมีดขนาดต่างๆ เข็มขนาดใหญ่ อุปกรณ์อื่นๆ ที่อลิซาเบธสั่งให้ช่างเหล็กท้องถิ่นทำขึ้นมาเป็นพิเศษ ในมุมหนึ่งของห้องมีอ่างขนาดใหญ่ทำจากหินอ่อนสำหรับเก็บเลือด อ่างนี้ถูกออกแบบให้มีรูระบายใต้ก้นทำให้เลือดที่เหลือใช้สามารถไหลลงไปในรางที่นำไปสู่ห้องข้างๆ ซึ่งใช้สำหรับกำจัดศพ ข้างๆอ่างมีโต๊ะหินที่ใช้สำหรับวางเครื่องมือทรมานและภาชนะเก็บเลือด ห้องอื่นๆ ใช้สำหรับจุดประสงค์เฉพาะ ห้องหนึ่งมีเตาผิงขนาดใหญ่สำหรับเผาศพ อีกห้องหนึ่งเป็นคุกใต้ดินที่มีกรงขนาดเล็กสำหรับขังเหยื่อก่อนถูกทรมาน และมีห้องลับสำหรับเก็บของส่วนตัวของเธอ เหยื่อซึ่งอลิซาเบธเก็บไว้ผู้สมรู้ร่วมคิดและเครือข่ายแห่งความชั่วร้าย อลิซาเบธไม่ได้ทำการสังหารเหล่าคนนี้เพียงคนเดียว เธอมีผู้ช่วยหลายคนที่รู้และมีส่วนร่วมในการกระทำอันเหี้ยมโหด นอกจากดอก้าและเฮเลนาที่กล่าวมาแล้ว ยังมีอีกหลายคนที่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายแห่งความชั่วร้ายนี้ คาเทเลนา เบนิกา เป็นหญิงสาวที่ทำงานเป็นแม่บ้านในปราสาท เธอเป็นคนที่ช่วยล่อลวงเหยื่อใหม่ๆ ด้วยการแกล้งทำเป็นเพื่อน และให้คำแนะนำเกี่ยวกับงานในปราสาท เมื่อเหยื่อไว้ใจแล้ว แคทเธอรีนาจะนำพวกเธอไปยังห้องใต้ดิน โดยอ้างว่าจะเป็นสถานที่ที่ต้องทำงาน เจนอส หรือที่เรียกกันว่าซิสโก เป็นข้าราชการชายคนเดียวในกลุ่มผู้สมรู้ร่วมคิด เขาทำหน้าที่ขนย้ายศพและจัดการเรื่องการกำจัดหลักฐาน ฟิโก มีความรู้เรื่องการทำศพให้เน่าเปื่อยเร็วขึ้นและมีวิธีการทำลายร่องรอยของเขา เขาใช้กรดและสารเคมีต่างๆในการกำจัดจนไม่เหลือร่องรอยที่น่าสยดสยองที่สุดคือการที่กลุ่มคนเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยเท่านั้นแต่พวกเขายังมีความสุขกับการกระทำเหล่านี้มีบันทึกระบุว่าดอร์กาและเฮลีนาบางครั้งจะร้องขออลิซาเบธให้ได้มีส่วนร่วมในการทรมานเหยื่อพวกเธอจะแข่งขันกันว่าใครจะทำให้เหยื่อเจ็บปวดได้มากกว่ากันความลับที่ถูกเปิดเผยและสืบสวนเรื่องราวของอลิซาเบธถูกเปิดเผยเมื่อจำนวนหญิงสาวที่หายไปจากหมู่บ้านรอบๆปราสาทเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติในขณะช่วงแรกชาวบ้านไม่กล้าสงสัยเพราะอลิซาเบธเป็นขุนนางที่มีอำนาจมากแต่เมื่อหญิงสาวจากครอบครัวขุนนางเริ่มหายตัวไปทีละคนเรื่องนี้จึงเริ่มได้รับความสนใจจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่ออลิซาเบธทำผิดพลาดครั้งใหญ่เธอสังหารหญิงสาวสี่คนในคืนเดียวกันและสั่งให้ฟิโก้โยนศพทิ้งไว้นอกกำแพงปราสาทโดยไม่ได้ทำลายหลักฐานศพเหล่านี้ถูกพบโดยชาวบ้านในเช้าวันถัดไปและร่องรอยทรมานบนร่างกายของเหยื่อชัดเจนมากจนไม่อาจปฏิเสธได้ข่าวเรื่องศพที่ถูกทรมานแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วและในที่สุดก็ไปถึงหูของจิโอจีเทอร์โซญาติของอลิซาเบธและผู้ปกครองของฮังการีเขาตัดสินใจสืบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจังโดยส่งสายลับเข้าไปในปราสาทเพื่อรวบรวมหลักฐานการสืบสวนเผยให้เห็นความสยดสยองที่เกินกว่าจินตนาการนอกจากศพที่ถูกพบแล้วยังมีหลักฐานการทรมานและการสังหารที่มากมายรวมถึงเครื่องมือทรมานบันทึกรายชื่อเหยื่อและเลือดแห้งที่เปื้อนอยู่ทั่วห้องใต้ดินในคืนวันที่ สามสิบ ธันวาคม คศหนึ่งพันหกร้อยสิบ จีโอจีนำทหารไปจับกุมอลิซาเบธที่ปราสาทพวกเขาพบว่าอลิซาเบธกำลังอยู่ในขณะทรมานเหยื่อคนสุดท้ายของเธอซึ่งเป็นหญิงสาวอายุ สิบหก ปีที่ยังมีชีวิตอยู่แต่บาดเจ็บสาหัสการจับกุมของ Elizabeth Báthory เป็นจุดจบของตำนานอันน่าสยดสยองที่ยาวนานถึง หก ปีในช่วงเวลานั้นเชื่อกันว่าเธอได้สังหารหญิงสาวไปแล้วมากกว่า หกร้อยห้าสิบ คนแม้ว่าจำนวนที่พิสูจน์ได้จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ คนแต่หลายคนเชื่อว่าจำนวนจริงอาจสูงกว่านั้นการพิจารณาคดีและบทลงโทษอลิซาเบธเป็นคดีหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในยุคนั้นแต่เนื่องจากสถานะทางสังคมของเธอการพิจารณาคดีจึงไม่เป็นไปตามกระบวนการปกติ จีโอจีและขุนนางคนอื่นๆตัดสินใจไม่ให้อลิซาเบธขึ้นศาลเพราะกลัวคดีนี้จะทำให้ตระกูลขุนนางเสื่อมเสียแต่ผู้สมรู้ร่วมคิดของเธอไม่ได้รับการปกป้องอย่างดอกาเฮลีนาแคทรินาและฟิสโกถูกจับมาพิจารณาคดีและถูกทรมานเพื่อให้รับสารภาพการรับสารภาพของพวกเขาเผยให้เห็นรายละเอียดของการสังหารที่น่าสยดสยองรวมถึงบทบาทของอลิซาเบธในแต่ละการสังหารในที่สุดดอกาและเฮลีนาถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการเผาทั้งเป็นก่อนการประหารพวกเธอถูกตัดนิ้วด้วยครีมร้อนและเป็นการลงโทษพิเศษแคทเธอรีนาได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตเพราะอายุยังน้อยส่วนฟิโก้ถูกตัดหัวและนำไปเผา สำหรับอลิซาเบธเธอถูกตัดสินให้ถูกขังในห้องหนึ่งของปราสาทตลอดชีวิต ห้องนี้ถูกผนึกทุกหน้าต่างและประตูเหลือไว้เพียงช่องเล็กๆสำหรับส่งอาหารเข้าไป อลิซาเบธใช้เวลา สี่ ปีสุดท้ายในห้องอับอากาศนี้ โดยไม่เคยได้เห็นแสงแดดหรือคนอื่นเลย สรุปมรดกแห่งความสยดสยอง Elizabeth Báthory เสียชีวิตลงในความเงียบเหงาและความมืดมิด แต่ตำนานของเธอกลับมีชีวิตและแพร่กระจายไปทั่วโลก เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความโหดเหี้ยมและความบ้าคลั่งที่มนุษย์มนาคนหนึ่งสามารถทำได้ เรื่องราวของเธอได้รับการเล่าขานต่อรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นแรงบันดาลใจสำหรับนวนิยาย ภาพยนตร์ และงานศิลปะนับไม่ถ้วน แต่สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดเกี่ยวกับอลิซาเบธไม่ใช่จำนวนผู้คนที่เธอสังหาร แต่เป็นเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของเธอ ความกลัว ความแก่ การสูญเสียความงามที่ผลักดันให้เธอกลายเป็นปีศาจร้าย แสดงให้เห็นถึงด้านมืดของธรรมชาติของมนุษย์ที่สามารถนำไปสู่ความโหดเหี้ยมที่ไร้ขีดจำกัด ปราสาทแพทริกยังคงตั้งอยู่ในปัจจุบัน แม้จะเป็นเพียงซากปรักหักพัง แต่ยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศแห่งความสยดสยอง หลายคนรายงานว่าเห็นแสงไฟแปลกประหลาดและได้ยินเสียงกรีดร้องในยามค่ำคืน ราวกับว่าวิญญาณของเหยื่อยังคงหลอกหลอนสถานที่แห่งนี้ไปตลอดกาล อลิซาเบธไม่เพียงแต่เป็นฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่ง แต่เธอเป็นตัวอย่างของการที่อำนาจที่อำนาจและความมั่งคั่ง สามารถทำลายมนุษย์และเปลี่ยนคนให้กลายเป็นปีศาจได้ เธอเป็นเครื่องมือเตือนใจให้เราจำไว้ว่าความชั่วร้ายที่แท้จริงไม่ได้มาจากปีศาจหรือสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่มาจากใจมนุษย์ที่เสื่อมทรามและสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแล้ว ชื่อของ Elizabeth Báthory จะยังคงถูกจดจำไปตลอดกาลในฐานะหนึ่งในฆาตกรที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความมืดมิดที่แฝงอยู่ในจิตใจของมนุษย์อาจถูกปลุกขึ้นมาได้หากถูกสถานการณ์และอำนาจที่เหมาะสมเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวที่ผมได้นำมาเสนอและถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ